สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี Fc แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม Fc แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ผมสิมาเว้าจา พูดจากัน ในเรื่องของความรู้สึกนะครับ ที่ผมพบเจอกับตัวเอง กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมรู้สึกประทับใจมากครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง Fc ก็สิประทับใจคือกันนะครับ คือเมื่อวานนี้พี่น้องครับ <coughs> เมื่อวานนี้ พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสแต่ว่าผมเว้าช้าเว้าหยังไม่ต้องไปซีเรียสครับ ถือว่าเป็นกันเอง ถ้าผมมาเว้าช้าพี่น้องก็กดเครื่องหมายที่เป็นรูปฟันเฟืองครับ แล้วกดคูณหนึ่งคูณสองมันก็จะเร่งเร็วไปเลย มันก็จะไวนะครับ เมื่อวานนี้อืมผมเท้าความก่อนเด้พ่อเอกเนาะได้อ่าเขาเอิ่นว่านำอ่าสิ่งที่ Fc เพิ่นให้ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าของเขาเอิ่นว่าที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าของขลังอิหยังต่างๆนะก็ตามอ่าความรู้สึกคำเว้าของบ้านๆเฮานะครับ ที่เพิ่นให้แล้วก็เอาไว้อยู่รถคันเก่านะครับรถที่พ่อโจนะครับให้น้องอิงมาใส่นั่นเองรถตู้นะครับพ่อเอกเราได้เอาจากคันนั้นนะครับมาจัดว่างกับคันใหม่คันปัจจุบันนี้นะครับตู้รถตู้เนี่ย <coughs> ผมเห็นนะครับ ผมเห็นพระพอมาผมขนลุกพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมเห็นพระ เดี๋ยวผมเอามาให้เบิงขออนุญาตผมขอบ่ตัดรายการคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้เบิงพี่น้องครับโอ้ยขนลุกยาวๆเลยสัสนี่ ถ้าเอาง่ายๆผมบ่ค่อยเปรียบสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเป็นตัวเงินสักเท่าไหร่นะครับ ผมสิเทียบกันในเชิงมูลค่าทางจิตใจและเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจมากกว่า ทางพุทธคุณมากกว่านะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวย รุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยปลุกเสกครับ แต่เป็นงานกฐินปีหกสี่พี่น้อง ปีหกสี่เหรียญเนี่ยรุ่นเนี้ยผมทำบุญกฐินแล้วผมจองนะครับ ผมจองมาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับ อ่า ไม่ได้ไปราคาแพงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมศรัทธาหลวงพ่อรวยคือกัน เลทผมก็ใส่เลทหลวงพ่อรวย แล้วผมเหลืออยู่สี่หรือห้าเหรียญผมจำไม่ได้ ผมเอาไปให้น้องอุ๋งอิง ครั้งแรกครับ ที่ได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิงก็คือแฟนผม ผมไม่ได้ถ่าย ผมเป็นคนถ่ายให้แฟนผม อยู่ตลาดกินซ่าครับ อยู่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ ครั้งแรกเลยและเป็นครั้งแรกที่ผมนะครับ ได้นั่งเว้ายืนเว้ากับพ่อเอกอยู่หลังเวทีประมาณชั่วโมงกว่า จนฮอดเตยล่า ผมไม่ได้ไปสนใจอย่างไรเว้ากับพ่อเอกเว้ากันดนแห้งครับนะครับเว้ากับเล่ากับพ่อเอกแต่ใหม่ๆเลยพี่น้องครับ นี่ฮะเนี่ยเป็นเนื้อเนื้อทองฝาบาทครับด้านหลังสีมีโขดนี่ออกจากวัดตะโกครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ เหรียญนี้แหละครับ เป็นอยู่ในนี้เลยโบเสือพี่น้องไปเบิงโลดอยู่หน้ารถน้องอุ๋งอิงตรงนี้นี่อยู่ในกล่องนี้เลย แบบนี้นะฮะเมื่อนั้นผมให้อยู่สี่คนหนึ่งให้บอสโจสอนุชนะครับสอนุชเราเอาไปเก็บไว้สองเสียนนท์ครับสามน้องอุ๋งอิงนะครับสี่แม่ติ๋มนะครับ ที่ผมให้ตอนนั้น ผมเหลืออยู่เท่านี้ครับ เหลืออยู่สององค์เท่านั้นนะครับ คือมันถ้าไปเปรียบเทียบราคาแบบเพื่อนพอดีเขาเจ้าเล่นพระเช่าพระน่ะมันก็ไม่ได้ราคาแพงแต่ครับ ผมโทษทีนะ ออกมาจากหน้าวัดราคาก็สี่เท่าห้าเท่าเลยครับ พอหลุดปุ๊บออกมา หมดปุ๊บ หมดภายในไม่ถึงหนึ่งนาที เนี่ยหลวงพ่อรวยผมผมเขาเอ่นว่าผมศรัทธาในพุทธคุณนะครับ แล้วผมเห็นครับพี่น้องพ่อเอกแล้วก็ขนมากองอุ้ยผมขนลุกนะครับแล้วขนมามากองไว้มาว่างไว้ผมเห็นเหรียญนี้ยังอยู่ครับ นี่ครับ เหรียญนี้ยังอยู่ครับ คือแรกๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ผมก็ลงคลิปไปในช่องนี้แหละมันก็ยังไม่ได้ไปเกิดรายได้อะไร เนาะพูดนะตั้งแต่เดือนมกราเอ้ยตั้งแต่มีนามานะ มีนาหรือหรือกุมภาผมก็บ่ได้ให้มาไล่ผมให้แค่เหรียญนะครับ ผมก็เลยบอกกับแฟนตัว เดี๋ยวเราเอาผ้าไปให้ก็ได้ เราไม่ได้มีมาลัยนี่ครับแล้วเหรียญนั้นยังอยู่ครับ ความรู้สึกแบบโอ้สุดยอดไม่ใช่คือของคนอื่นอ่ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็จะแบบโอ้โหนะฮะถึงแม้ว่าน้องอิงได้รับของอะไรมาก็ตามจาก Fc นะครับ เพิ่นสิเอาไปพักไว้เฮือนเพิ่นก่อนเอาไปพักไว้รถเพิ่นก่อนเอาไปเขาเอิ้นว่าไปซึมซับความรู้สึกของ Fc ให้เพิ่นรู้ให้ Fc เขารับรู้ได้ว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่ Fc ให้คือเพิ่นให้โดยใจนะครับ เพิ่นให้โดยใจ ให้ด้วยความฮักแพง เห็นยังคือผมผมมากับผมเห็นแบบนี้เลยแบบมันแม่แบบอะไรผมจำได้หมดนะผมจำได้หมดที่ที่ให้อะไรไปบ้างที่อะไรยังไงแต่ผมไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคือหลุดมือเราไปแล้วเนี่ย เราดีใจตั้งแต่เราให้แล้วแหละแต่พอมาเห็นโอ้โหมันก็วับขึ้นมาในหัวเราเลยว่าเฮ้ยมันกะยังอยู่นี่ว่าของที่เราให้เออมันสุดจะบรรยายแห้งแบบ พี่น้องสู้คนอ่ะผมเชื่อครับอ่าตุ๊กตาผมก็เคยให้ น้องก็เอาไปแจกเขาดีใจมันดีใจว่ามันบอกว่าถือกันนะเมื่อวานนี่แหละคลิปนี่แหละเมื่อวานน่ะพี่น้องไปไล่เบิ่งเด้อคลิปอยู่ช่องพ่อเอกมีนะครับ ผมจำได้แม่น เพราะว่าผมเหลือแค่สองเหรียญนะครับ ผมเหลือแค่สองเหรียญนะครับ เพื่อนผมจะบูชาต่อ ผมก็ยังไม่ได้ให้เขาเลยนะครับ เหลือแค่สองเหรียญเองนะครับ สุดๆ เนื้อฝาบาท บุญหลายสายยาวเนาะพี่น้องเนาะเออแล้วกะมื้อนี้กะอนุโมทนาสาธุนำครอบครัวน้องอิงนะครับได้เอารถไปเจิมอ่าตามภาษาบ้านเฮาเว้าง่ายๆก็คือว่าเอารถไปเจิมเจิมรถกับพระอาจารย์บุญหนุนนี่อยู่วัดหนองคูนะครับกะสาธุคุณคุณพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะคุ้มครองปลอดภัยทุกการเดินทางขนเงินขนคำได้บัดนี้แล้ววัดนี้กสิมีกฐินวันที่สี่วันที่ห้านี่นะครับซึ่งหลายคนหลายท่านก็ร่วมไปแล้วผมก็ได้ร่วมไปแล้วพี่น้องก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะครับเบิ่งแง่งหักแพงกันนะครับคลิปนี้ผมอยากสิมาเว้าเรื่องนี้แหละผมจดใส่มือจดใส่มือเลยครับตัวสีแดงๆเลยว่าผมอยากเว้าแห้งนะครับผมอยากเว้าแห้งพอตั้งใจให้แห้งครั้งแรกที่ให้เลยนะครับครั้งแรกที่ให้เพราะเราไม่มีมาลัย สาธุ นี่หลวงพ่อรวยครับ ออกจากวัดตะโกโอเค พี่น้อง นี่แหละคือความรู้สึกที่แบบว่า จากใจแล้วมันแวบขึ้นมาในหัว หลายคนก็สิเป็นคือกัน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพอกันในคลิปใหม่นะครับแต่สุดท้ายนี่ก็ฝากไว้เนี่ยครับวันที่สามสิบเอ็ดมีกลุ่มปิดพี่น้องแต่ว่ามือนี้เล่นอยู่ทางสุรินทร์นะครับเด้อเดี๋ยวผมเปิดอ่านให้เบิ่งก่อนผมยอมอ่านผิดครับประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกันนำนะครับ ผมว่าผมประชาสัมพันธ์หลายเขาเจ้าสิขิวผมอยู่ดอกเออสิว่าอีหยังก็เขาเอิ้นสิว่าประจบอีหยังอีกโอ้มันมีอยู่แล้วล่ะสร้างเถอะวะนะปากไผปากมั่นใจเฮาคิดจังใดเรารู้ดีวันนี้ครับอยู่ณสนามโรงเรียนบ้านนาตุ่นนะครับเด้อพี่น้องตำบลหนองบัวทองครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์อ่านะครับเดี๋ยวก็คอนยอนมานี่ก็เดี๋ยวก็สิมาทางกทมแล้วนะครับวันที่สามสิบเอ็ดกะอยู่ทางสุรินทร์เอ้ยบ่แม่นอยู่ทางโคราชตลาดมารวยนะครับก็เริ่มมีกลุ่มปิดแล้วเดี๋ยวบอโจแล้วก็มาบอกว่าราคาเท่าใดอีหยังยังไงนะครับพบกันในคลิปใหม่ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดถือใจให้สำหรับคลิปทางช่องทีมงานขอบตาดำนั่นนะครับผมสวัสดีครับ
ก็มันมีมันมีข้อมูลใน
นี่ก็คือพระ
ใน
ที่ F C ให้มาครับ
อินเทอร์เน็ต ผมไปดูแล้ว
ทุกองค์ก็เก็บไว้อย่างดีครับ
ปลาน่ะกินได้แต่ถ้ากินแต่ปลาตลอดเลย
แกกินตลอดเลยนะ